สวัสดีทุกๆคน สวัสดีครับ เบื่อหรือยังคะทุกๆคน ใส่แว่นตาด้วยนะลูกกันแสง ยืมของแม่เนอะ <laughs> หาซื้อตลาดกาดนัดก็มี100 กว่าบาท กันแสง สีบลู <laughs> พูดเล่น ดูไกลๆหน่อยอย่าเอาตาไปจ้องมันใกล้ๆมากนะคะ อ้ำเชนฮานุ เจเจ อินเทอร์เน็ต ใครจามดังมากเลยเนี่ย <laughs> เออ แว่นกันแสง ไม่ใช่แว่นสายตานะ ใส่แว่นสายตาเดี๋ยวตาจะพัง รอเพื่อนๆก่อน ถ้ามันจ้องทั้งวันมันต้องรักษาสุขภาพตาหน่อยนะคะ เรียนหรือยัง เอาเรียนแล้วนะ ครูปูอาจจะเริ่มสอนแล้วนะคะทุกคน อะ listen me listen me นักเรียนฟังหน่อยลูก ดูนะคะ เครื่องดนตรีสากลเราเรียนไปแล้วตอนที่โรงเรียนยังไม่ปิด แต่ครูจะให้แบ่งประเภทเครื่องดนตรีสากลเป็น string percussion brass และ woodwind นะคะ string คือเครื่องสาย percussion คือเครื่องเคาะ brass คือเครื่องเป่าทองเหลือง แล้วก็ woodwind คือเครื่องเป่าลมไม้นะคะ แซกโซโฟนเป็นเครื่องเป่าลมไม้นะคะ เปียโนเป็นเครื่อง percussion คือเครื่องเคาะ และหลังเปียโนก็จะมีสาย ฉะนั้นเปียโนเป็นทั้งเครื่องเคาะและเครื่องสายนะคะ ถามหน่อยทีละคน ไอรีนมาหรือยัง ไอเน็ตละกัน percussion แปลว่าอะไร แปลว่าเครื่องอะไร จำได้หรือเปล่า มีอยู่3อย่าง percussion คือเครื่องเคาะเห็นไหมเวลาสอนไม่ฟัง ถ้าไม่ฟังก็จะตอบไม่ได้ string เป็นเครื่องสาย percussion เป็นเครื่องเคาะ brass เป็นเครื่องเป่าทองเหลือง woodwind เป็นเครื่องเป่าลมไม้ เอาถามใหม่ถามใหม่ percussion เป็นอะไรคะไอเนตเครื่อง ต้องใบ ต้องใบ เป็นเครื่องอะไร เครื่องเคาะ น้ำหนึ่ง string เป็นเครื่องอะไรคะ string ใช่ค่ะ string เป็นเครื่องสาย เดี๋ยวถามทีละคน ต้นหอม woodwind เป็นเครื่องอะไรคะ เครื่องเป่าลมไม้ ถามต่อไป ขี้เกียจรอละ อ้ำอ้ำกลองเป็นเครื่องอะไรคะ ภาษาอังกฤษกลองเป็นเครื่องอะไรคะ Percussion ยกตัวอย่าง เครื่องเคาะจังหวะมาให้หนึ่งอย่างอ้ำเครื่องเคาะจังหวะ กลอง กลองถูกต้อง แต่อย่างอื่นล่ะคะ มีไหมคะที่ไว้เคาะจังหวะ มีไหมคะ ถูกต้องฉิ่งค่ะ ฉิ่งนะคะ โอเค ครูก็แค่อยากจะให้นักเรียนจำให้ได้ว่า เครื่องดนตรีสากลแบ่งตามลักษณะของการทำเครื่องมันนะคะ เช่น ถ้ามันทำจากไม้แล้วก็เป่าด้วย เราก็เลยเรียกว่า woodwind ถ้าเป็นเครื่องเคาะเคาะเคาะเงี้ย มันก็เรียก percussion ถ้าเป็นเครื่องสายก็คือ string มีทั้งกีตาร์ มีทั้งไวโอลิน นั่นคือ string หมดเลยนะคะ คราวนี้เราจะเข้ามาสู่เครื่องดนตรีไทย สัปดาห์ก่อนโรงเรียนปิดนะครูสอนเครื่องดนตรีสากลไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาดูเครื่องสตริงของไทยบ้างนะคะ เครื่องสตริงของไทยได้แก่ ซอสามสาย พูดตาม ซอสามสาย อันนี้เป็นซออู้ ซออู้ ซออู้นี้ทำจากมะพร้าวนะคะ เห็นไหม ตัวนี้ซอด้วงค่ะ ซอด้วง ซอด้วงทำจากไม้ ลักษณะมันเหมือนกับกระป๋องโค้กเลยนะ เป็นรูป เหมือนรูปแคน ไม่ใช่แคนที่แปลว่า ไม่ใช่แคนตัวนี้นะ ไม่ใช่แคนตัวนี้นะ แต่แคนที่แปลว่ากระป๋อง ซอด้วงเหมือนรูปแคนที่เป็นกระป๋อง เห็นไหม แต่ทำจากไม้นะ เดี๋ยวครูจะถาม อันนี้คือซออะไรคะ เมื่อกี้บอกแล้ว ใครตอบได้ ตอบ ถูกต้อง แล้วตัวนี้คือ ซออู้ค่ะ ซออู้ ถ้าทำจากต้นมะพร้าวเราจะเรียก ไม่ใช่ ลูกมะพร้าวเรียกซออู้นะคะ แต่ถ้าทำจากไม้ลักษณะ อันนี้เขาเรียกซอด้วง สามเครื่องดนตรีนี้เป็นเครื่องดนตรีประเภทไหนของสากลคะ String Percussion Brass หรือ Woodwind Woodwind เป็นเครื่องเป่า นี่มันเป็นเครื่องสาย มันต้องเป็น string ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็นเครื่องดนตรีไทย จะมีดีดสี ตีเป่า เครื่องดนตรีสามเครื่องนี้เป็นเครื่องประเภทไหนคะ ดีดสีตีเป่าจะเป็นของไทย ไทยตัวนี้เป็นดีดสีตีเป่าอันไหนเอ่ย สีเหมือนไวโอลินใช่ไหมคะ ถ้าเป็นสากลจะเป็นสตริง แต่ถ้าเป็นไทยจะเป็นประเภทสี คราวนี้ครูปูอาจจะพูดถึงเครื่องดนตรีที่เป็น สตริงอยู่นะคะ เครื่องดนตรีที่เป็นสตริงคือเครื่องสายนั่นเอง เครื่องสายเรามีอะไร ขิม นักเรียนเห็นขิมไหมคะ ขิมมันมีเส้นเยอะมากเลย แล้วมีไม้ตีอยู่สองอันเห็นไหมคะ นี่ก็คือเครื่องสาย ภาษาอังกฤษเราก็จะใช้เป็นสตริงนะคะ ต่อไปเครื่องสายอีกเครื่องหนึ่งคือ จะเข้ ไม่ใช่จระเข้นะ นี่มันเขียนว่าจออาจจะ ขอเอเคไม่โทเค จะเข้ มันจะมีตะปุ่มตะป่ำอยู่ทั้งเนี้ย ที่มันจะมีนูนๆขึ้นมาเนี่ย นักเรียนคะอย่าทำเสียงดังในห้อง เพราะว่าครูปวดได้ยินเสียงเธอพูด จะเข้ จะมีทั้งหมด11ไม้อยู่บนนี้เขาเรียกว่ามันมีทั้งหมด11นม เราก็จะกดลงไปอย่างนี้ แล้วก็จะมีไม้ไว้เขี่ยดีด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 สายมัน มีทั้งหมด3สายนะคะ โอเค คราวนี้เครื่องสาย ให้นักเรียนจำทั้งหมด เครื่องสายมีทั้งหมด5ชิ้นที่ครูปูอัดให้นะคะ มี ซอ3สาย ซออู้ ซอด้วง ขิม แล้วก็ จะ เข้ 5อย่างนี้เป็นสตริงนะคะ คราวนี้เราไปดู percussion มันก็จะมีฉิ่ง รู้อยู่แล้วฉิ่ง ฉาบ ใหญ่กว่าฉิ่งหน่อยนึง นี่เป็นเครื่องเคาะจังหวะนะคะ แล้วนี่คือ กลองแขก กลองแขกจะยาวๆอย่างนี้ มี2อันเวลาเล่น นะคะ มีฉิ่ง มีฉาบ มีกลองแขก คราวนี้มาดู มี โมง มีที่วัด ใช่ไหม อันใหญ่ๆ ใครเคยเห็นบ้าง เราจะเรียกว่าฆ้องก็ได้ เราจะเรียกว่าโมงก็ได้ หรือฆ้องโมง เวลาเราดีดมันจะดังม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 งนะคะ ค่ะ เอามาดูนะ นี่คือกลองทัด มันจะมีไม้เสียบตรงข้างมันได้ นี่กลองทัด นี่กลองทัดนะ กลองแขก ชิง ฉาบ กลองแขก ฆ้องหรือโมงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกลองทัด นักเรียนคะ มันมีคำว่ากรับที่ครูปวดชอบเล่าให้ฟังว่ามันเหมือนกับไม้ลบกระดานสองอัน มันเป็นไม้สองอันเลยนี่ อันนี้เป็นเครื่องเคาะจังหวะนะคะ มันจะดังป๊อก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  คราวนี้เครื่องดนตรีไทยที่เป็นเครื่องเคาะมีเยอะมากเลย ได้แก่ระนาด อันนี้เขาเรียกระนาดเอก อันนี้เขาเรียกระนาดทุ้ม ระนาดทุ้มมันจะเป็นสี่เหลี่ยม ระนาดเอกมันจะเป็นโค้งๆเหมือนเรือนะคะ อันนี้ระนาดทุ้มเหมือนกัน ถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้จะเป็นระนาดทุ้มนะคะ นี่ก็คือเครื่องเคาะนะคะ อันนี้เป็นฆ้องวง ฆ้องวง ก็คือเอาฆ้องตัวเนี้ย เอามาวางเรียงกัน ให้เป็นฆ้องวง เห็นไหม พอละ นี่คือเครื่องเคาะจังหวะ percussion เดี๋ยวจะถามนะ สอนเสร็จเดี๋ยวจะถามนะคะ ใครไม่ตั้งใจเรียนนะ ต่อไปเป็นเครื่องลมไม้ woodwind ของภาษาอังกฤษ เครื่องเป่านะคะ นี่คือขลุ่ย ขลุ่ยค่ะ นี่คือปี่ค่ะ มันต่างกันนะ มันจะมีเหมือนเหล็กออกมาตรงปากมันเนี่ย แต่อันนี้นี่มันจะเป็นรูธรรมดา นี่คือเครื่องเป่าลมไม้ นี่คือแคน เป็นเครื่องดนตรีอีสานนะคะ เป็นเครื่องดนตรีอีสาน เป็นเครื่องเป่า นี่คือโหวด เขาจะเอาวางไว้ตรงคางแล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็เป่าลงไป นี่คือโหวดนะคะ นี่คือปี่ชวา ปี่ชวารู้จักไหมไม่รู้จักไม่สนใจ นี่บ้านเราเรียกว่าแนหรือว่าปี่มอญ มันสามารถชักออกชักเข้าตรงนี้ได้ให้เปลี่ยนเสียงนะคะ โอเค จำได้หรือเปล่า อันนี้อะไร เมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้ ถ่าย ปากมันจะเป็นเหล็กเห็นไหม ปากมันจะเป็นเหล็กตรงนี้ให้เราเป่าลงไป นี่เราจะเรียกว่าอะไรคะ ใครตอบได้ไม่มีใครตอบเลย ปี่ค่ะถูกต้องปี่ค่ะ อันนี้ล่ะคะ ถ้าตรงนี้เหมือนกับรูปแคน รูปกระป๋องอ่ะ มันคืออะไร ถูกต้องถ้าทำจากมะพร้าว อันนี้ก็ทำจากมะพร้าวอันนี้จะเป็นอะไรคะ เรานึกว่าจะเป็นซอสามสายใช่ไหมซอสามสายตรงนี้มันจะยาวอีกนิดนึงอันนี้เป็นซออู้ทำจากมะพร้าวนะคะ ซอสามสายจะเป็นอย่างนี้ เธอจำได้อยู่คนเดียวซอสามสายนี่นะ โอเคเดี๋ยวเราจะให้เล่นเกมนิดนึงว่านักเรียนลองฟังเสียงซิว่ามันเป็นเครื่องดนตรีอะไร นะคะ ลองฟังเสียงดูนะโอ้ยยังไม่ได้เปิดเลย ใจเย็นๆ แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยอะไรกันนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
สวัสดี ทีวี ข้อที่หนึ่งนะครับผมเสียงที่จะได้ยินต่อไปนี้เป็นเสียงของเครื่องดนตรีชนิดใด
เงียบเงียบ เสียงเครื่องดนตรีไหน
นะครับผมเฉลยก็คือเสียงของ กีตาร์
เสียงกีตาร์เฉลยไปแล้ว
ข้อที่ สอง
เอาฟังเสียงมัน
เสียง ของคุย
เสียงของขลุ่ยนะคะ
ที่ สาม
เสียงที่สอง อย่าเพิ่งตอบ ตอบ
ของระนาด
ระนาด
ข้อที่
ข้อที่สี่ข้อที่สี่ ฟังเสียง
นะครับ
เสียงโหวต ที่ไว้ที่คาง
ทีนี้ก็คือ โปลา
โปงลางตัวนี้ค่ะ
ข้อที่
ข้อที่หก อังกะลุงอังกะลุงนี่คือตัวนี้ อังกะลุง
ของอังคารุ ก็คือข้อ
ข้อคอควายค่ะ
ที่ 7หมดเวลาในเฉลย ของไนะครับ E A
หีบเพลง
ข้อที่ 8
ข้อที่แปดแล้ว
หมดเวลา เฉลยก็ นะครับเป็น ของ ไอโอดีน ข้อที่ 9
ข้อที่เก้าแล้ว ก็เธอคุยกันไงเธอคุยกัน
ก็คือข้อกอไก่เสียงฉาบ
เสียงฉาบ
ข้อสุดท้ายนะครับ
ข้อสุดท้ายฟังดี
ข้อกอ เสียงของซอ
ๆอ่ Game over คราวนี้จะถามทีละคน ถามทีละคน อันนี้คืออะไรคะ อันนี้ เอาเมื่อกี้เพิ่งสอน เมื่อกี้เพิ่งสอน ใครตอบได้ ขิม ขิม อันนี้อะไร ระนาดอะไร ระนาดอะไร ระนาด ระนาด ต่อไป กลองอะไรอ่ะ กลองแขก อันนี้ต่อ อันนี้คือ ปี ถูกต้อง ถูกต้อง ปี ต่อไป มีคนตอบมาว่าฉาบใครเอ่ย ตบมือให้เพื่อนหน่อย ฉาบ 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 อันนี้อะไร ถูกต้อง ถูกต้อง อันนี้อะไร ถูกต้อง อันนี้อะไร ใครเรียกจระเข้ <laughs> เรียกผิดอีกแล้ว จะเข้ จะเข้ วันนี้ คราวนี้ครูจะถาม ครูบัวจะถาม เครื่องดนตรีที่เป็นสตริง คือเครื่องสายของไทย ให้คนเรียกดีกว่า เรียกชื่อดีกว่า ชี้ฟ้าตอบ ชื่อเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องสาย เอาชื่อเดียว กีตาร์มันเป็นของสากล ไม่ใช่ของไทย ของไทยมีอะไรเมื่อกี้ครูปูอาจบอกแล้ว มีอะไรเอ่ย บอกเลย ซอด้วงเก่งมาก ต่อไปซูกัส มาแล้วยังซูกัส อ๋อชูกัสลา วันนี้ตัวเองเช็คหน่อยซินักเรียนครบไหมเนี่ย มีใครขาดบ้างเนี่ย เจ้าคุณ โนโน่ เจ้าคุณ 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 เจ้าคุณอยู่ไหนเนี่ยชื่อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูนะคะ มีอีกอันหนึ่งที่ครูปูอาจยังไม่ได้สอนให้นักเรียนนะ เอาตัวนี้ไปดูก่อนนะคะทุกคน ฉะนั้นต้องเงียบเงียบ ถ้าใครเสียงดังจะไม่รู้เรื่อง ครูปูอาจจะสอนแล้วนะ โด ทำตาม เร มี ฟา โซ ลา ที โด again โด เร มี ฟา โซ ลา โด มี ลา โซ ฟา